กำหนดการครับผมวัดเชียงทองคือเป็นวัดขึ้นชื่อเป็นเมืองเก่าของหลวงพระบางโดยเจ้าไชยเศรษฐาธิราชเป็นผู้สร้าง
โอ
เจ้าไชย้เศรษฐาธิราชเป็นผู้สร้างวัดนี้วัดเชียงทองหรือว่าเพิ่นเอิ้นแต่ก่อนเป็นเมืองเชียงทอง นครเชียงทองจังซี่นะเพิ่นก็เลยว่าเป็นผู้สร้างหลังจากนั้นปุ๊บเพิ่นก็ย้ายจากนครเชียงทองนี่ ลงไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์ที่ว่าเขาข้ามสะพานมาจากทางหนองคาย
อืม
ไปเป็นเมืองหลวงอยู่หันแต่ก่อนเมืองหลวงของสปป.ลาวคืออยู่ที่หลวงพระบาง นครเชียงทองนี่เนาะเจ้าไชยเศรษฐาธิราชหลังจากที่วัฒนาซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของสปป.ลาวเป็นผู้ดูแลรักษาวัดแห่งนี้พ.ศ. 1559ถึง156ถ้าเป็นนี่ก็คือเดี๋ยวให้ท่านแนบไปที่อุโบสถนะครับที่อุโบสถหรือว่าหลังคาของสิมเนาะหรือว่าสิมเนาะอยู่ลาวเออ ครับผมสิมเนี่ยก็คือสิมีจุดแตกต่างจากวัดอื่นคืออย่าง สังเกตบนหลังคาด้วยจ้ะ หลังคาคือหลังคาที่เป็นหลังคาแอนโค้งครับผมแอนโค้งแล้วก็ตามลงเนาะส่วนหลายหลังคาที่เป็นประมาณนี้ ขึ้นลงไปอย่างที่นั่นเนาะหลังคาวัดแต่อยู่นี่เพิ่นให้สัญลักษณ์มาว่าเพิ่นให้เป็นสามตอนที่ว่าเป็นแอนโค้งคืออย่างเพิ่นหมายถึงคุณพระพุทธพระธรรม แนวที่มาตอนเห็นที่เขาเห็นอยู่นี่จุดเด่นก็คือยอดโซฟา สัตว์นะภาษาไทยเอิ้นสัตว์ เนาะยอดโซฟานะเนาะแม่ยอดโซฟาเนี่ยอยู่นี่มี17ยอด เพราะว่าอย่าง ถ้ามี17ยอดก็คือว่าเป็นการดูแลปกครองด้วยกษัตริย์ ด้วยเจ้ามหาชีวิตหรือว่าเป็นเจ้าถ้าเป็นวัดทั่วไปก็สิมี7ยอดหรือว่า9ยอดแม่นบ่ตามวัดทั่วไปเนาะเพิ่นก็เลยเป็นจุดเด่นมี17ยอดดูแลด้วยกษัตริย์คือเจ้าศรีสว่างองค์เจ้าศรีสว่างวัฒนา และการที่เขาเห็นสีเขียวๆมันเนาะภาษาลาวเอิ้นว่าโง โงก็คือนี่เป็นรถจอพญานาคที่ว่าเพิ่นใส่อยู่หลังคาวัดเนาะสีเขียวๆน่ะ ลาวเพิ่นเอิ้นว่าโงครับผม จ้า เพิ่นสิมีพระอกโง โงกับข้าแม่นเฮาว่ากันก็จะเป็นโงจ้าแต่บ่แม่นเนาะคือความหมายว่า
งู
โงมันโง แต่ว่าคันว่าโงมันสิโงต่างหากแม่คันโงโค้งมันต่างหากโงเพิ่นภาษาลาวเพิ่นโง แม่นเพิ่นสิว่าโงเนาะแล้วก็ทางด้านให้เขาไปกราบไหว้ขอพรอยู่ในวัดนั้นได้ เรื่องอันนี้ก็จะมีเรื่อง สีเรียบร้อยนะครับผมมองไปเบื้องขวามือของทุกท่านของขอบแสงแดดด้วยเนาะก็คืออันนี้คือหอพระเมรุรถเมล์ของเจ้าศรีสว่างวงศ์ซึ่งใช้งานตัวจริงในปี 1962บ่ทันโดดประมาณ50-60 ปี บ่ทันโดดคือใช้งานตัวจริงเขาเข้าไปได้เขาสิเห็นได้ ให้เขาไปสัมผัสเบิ่งแล้วก็สิมีเห็นมีพระไม้พระพุทธรูปต่างๆพระไม้พระปูนพระทองคำ ท่านใดที่ว่าอันนี้เกตจะให้ตามอัธยาศัยเนาะว่าไปให้หน้าต่างก่อนไม่อย่างก็แล้วแต่ ให้ตามแต่ 4:30 เจอกันที่รถอยู่ทางด้านหลังออกครับผม แล้วอันนึงอีกแม่สิ่งสุดท้ายที่เกตจะฝากให้ไปเบิ่ง หอผ้าม่านอยู่ทางด้านหลังกับพุทธสีมาเนี่ย มันสิมีฮูน้อยๆ ให้ส่องเบิ่ง ให้ส่องเบิ่งของพระม่าน เพราะว่าพระม่านปีหนึ่งเพิ่นจะอัญเชิญออกมาให้หดสรงในวันสงกรานต์กับหลวงพระบางอย่างเดียว เพราะว่าเฮาบ่สามารถเข้าไปกราบไหว้เพิ่นได้ ถ้าอยากเห็นเฮ็ดแนวใด ไปส่องเบิ่ง มีฮูน้อยๆ ให้ส่องเบิ่ง และส่องเบิ่งอยู่หั่น ตามความเชื่อซื่อๆ เนาะ แต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกัน บางท่านก็เห็น 5 เห็น 6 เห็น 7 เห็น 4 เห็น 3 แล้วแต่ ให้เบิ่งเอง แล้วก็มาโสกันบัดทีนี้ เบิ่งแล้วก็มาโสกัน แต่ความจริงแล้วเกดฮู้อยู่ว่ามีเท่าใดแท้ นี่คือการวัดสายตา เปลี่ยนกันขึ้นเบิ่งนะเจ้า ครับผม ข้างหลังนี่แม่นี่ ถ้ามองไปเห็นเนี่ย
แม่ไปตาม
ใกล้ๆ บ่อนหน้าต่างเนาะ อาคารสั้นแต่นี่จะว่าวัดเชียงทอง คุณแม่ความสำคัญ แล้วก็ผู้ใดเป็นผู้สร้างผู้หยัง จุดเด่นของวัดก็คือมีประมาณนี้ครับแม่ นั่นก็แต่มีแต่ว่าหนูจะให้ตามอัธยาศัย
วันนี้นะคะพาเพื่อนๆ มาที่วัดเมืองหลวงพระบางนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ และที่สำคัญค่ะ เป็นวัดที่รักษาศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างดีมากๆ นะคะ และวัดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นมรดกโลกที่คนในเมืองหลวงพระบางอนุรักษ์ไว้อย่างดีนะคะ เพื่อที่จะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งค่ะ ที่ให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเยี่ยมชมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิกกี้ก็ได้มากราบขอพรนะคะ จากวัดแห่งนี้ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเมืองหลวงพระบางนะคะ ก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ตั้งใจที่จะเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศทั่วไปนะคะ ของประเทศลาว ที่สามารถที่จะรวบรวมภาพเพื่อที่จะส่งต่อมอบความสุขให้กับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ